สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้จะพาพ่อพี่น้องมาชมเบิ่งตัวเลขนำกันคือเก่าเนาะครับอ่าเป็นคลิปตัวเลขแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับอ่าเป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมอ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูน้ำไส้อยู่ตลอดเนาะครับอูน้ำไส้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อครับผมครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเลขความฝันเนาะครับผมอูน้ำไส้ก็เป็นคลิปเว้าเนาะครับให้ครบแปดนาทีเนาะครับผมอูน้ำไส้ก็พยายามเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังอย่างเข้าใจเนาะครับเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขเนาะครับอูน้ำไส้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับผมรอบบ้านเนาะครับอันนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำเนาะครับสมัยก่อนเนาะครับดัดแปลงออกมาไปเฮ็ดอันนี้เปิดได้ครับผมมีน้ำเนาะครับสมัยก่อนก็เอาไว้ตักกินเนาะครับผมนี่ครับบรรยากาศเนาะครับผมอ้อมบ้านมีสวนดอกไม้จั่งซี้แหละครับมีวิวถ่ายเนาะครับครับต้นกล้วยครับผมกำลังจะเป็นหน่วยใหญ่เนาะครับมีปีพร้อมครับผมหูน้ำใสเห็นทุกปีทุกเดือนเนาะครับผมมีให้เห็นเนาะครับอันนี้น่าจะเป็นรังนกครับพ่อแม่พี่น้องน่าจะเห็นไข่บ่ครับผมขออนุญาตเด้อนี่ครับผมไข่นกครับนกเขาครับผมแม่มันออกไปหาแนวกินเนาะครับมื้อนี้ช่วงเช้าๆเนาะครับหูน้ำใสมาหดต้นไม้ก็เห็นแม่มันมาอยู่รังอยู่เด้อครับผมครับปีครับบรรยากาศครับผมพวมสิหนาวขึ้นมาอีกเด้อครับผมกำลังสิตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะครับผมนี่ครับเอาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนดอกไม้นำกันเนาะครับผมอ่าตัวเลขแนวทางครับผมเลขฝันเนาะครับผมปู่หนองคายครับเอ่อความฝันของปู่หนองคายเนาะผมคร่าวๆไว้เนาะเพิ่นก็เกริ่นไว้ให้อูน้ำไชมาเป็นคลิปเว้านะครับผมอูน้ำไชก็ได้ยินคร่าวๆมาว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปบิณฑบาตเนาะครับก็มีแม่ออกสองคนเนาะครับผมมาใส่บาตรเพิ่นเนาะล่ะเพิ่นก็ว่าบ่มีแนวกินกับข้าวหยังใส่เด้ แต่ปู่ก็บ่ได้เอะใจอิหยังเนาะครับผม ได้ยินว่าข้าน้อยบ่ได้มีข้าวมีน้ำอิหยังใส่ให้ปู่เด้อ ก็เลยใส่กระดาษห่อเป็นขย้ำไว้เนาะครับผม ให้มันเหมือนกระดาษฉีกเล่นเนาะครับผม ปู่ก็เลยงับบาตรไว้ก็เลยกลับไปกุฏิศาลาเนาะครับ นี่เป็นความฝันเด้อครับผม ปู่ก็เลยเปิดบาตรออก ฉีกกระดาษขึ้นมาเนาะครับผม เป็นตัวเลขแดงจึ่งคึงเนาะครับผม โอ้ อูนำไชยก็ได้ยินปู่เว้าแล้วก็อึ้งเลยเด้อครับผม เป็นตัวเลขแดงจึ่งคึงเลยเนาะครับ ก็เป็นแนวทางเนาะครับ เอาตัวเลขแดงครึ่งก็จะเป็นแปดเจ็ดสองเด้อครับผม ครับ ปู่เพิ่นฝันเด้อครับผม ที่เว้าเป็นเรื่องราวคร่าวๆมาเนาะครับ ก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับ เพื่อรับโชครับลาภมันหมานนำกันครับผม เอามาเบิ่งตัวเลขนำอูนำไชยกันเลยครับ นี่ครับ เลขฝันปู่หนองคายครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับผม เห็นตัวเลข เห็นตัวแดงจึงคืงเนาะครับผม ตัวเลขเด้อครับผม แปดเจ็ดสอง ครับ ตัดเลนนะครับผม ปู่ก็เน้นไปที่ แปดเจ็ด ครับผม ก็มี แปดเจ็ด ครับ สองเจ็ด สองแปด บนล่างกลับด้วยครับ แต่ว่าเน้นเม็ดเดียว ตัดเลนเนาะครับ แปดเจ็ด ครับ ส่วนสามตัวกับ แปดเจ็ดสอง ครับผม แต่ แปดเจ็ด นี่ปู่มักคักครับผม อ่า เป็นแนวทางเด้อครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เข้ามาเบิ่งคลิปช่องอูนำไชยขอให้รวยๆปังๆเด้อครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม เอาพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอีกครับ นี่ครับ ต้นหมากม่วงอูนำไชยมาหดซุมื้อเด้อครับผม พันธุ์ดูไบเนาะครับผม บ่ได้ซื้อมาแต่ดูไบเด้อครับ มันมีแต่ใบครับผม อูนำไชยเลยตั้งให้มันเป็นพันธุ์ดูไบครับ ก็นี่ครับ ดอกกุหลาบครับผม เมื่อวานไปอัดคลิปอยู่ทางบ้านดุงเนาะครับ อูนำไชยก็ได้บอกแม่จอดซื้อต้นหอนหัวไก่เนาะครับผม มัก มักแรงครับ มันงามครับ เวลาไปสวนดอกไม้ก็ไปถ่ายแต่กับต้นนี้เนาะครับ นี่ก็ซึ่งเพิ่งซื้อมาได้มื้อวานเด้อครับ ครับ ครับ ซื้อมาห้าคู่ครับผม ก็จักหน่อยจะเอาลงให้มัน เอาลงดินเนาะครับ เอามาซำไว้ก่อนเนาะครับผม ขอบคุณปู่นะครับผม ปู่หนองคายเนาะครับผมที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอู๋นำไชยเนาะครับ และมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับชมรับฟังเนาะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับ ถ้าบ่มี เอฟ ซี ทุกคนก็คงบ่มีอู๋นำไชยในวันนี้เนาะครับ เอานี่ครับสวนป่าผักเนาะครับผมบาดนี้ มาดูพืชผักที่กินได้กันบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพ่อใหญ่มาหดเด้อครับผมแต่เช้าๆพู้นเด้อครับ อู๋นำไชยหดพวกทางนี้เนาะครับผมซุมต้นบักม่วง ต้นสลิงปิง มังคุดมะขามมะยมจั่งซี้เนาะครับผมเต็มไปเลยครับกับดอกไม้กับสวนหย่อมเนาะครับผมอู๋นำไชยเป็นคนหดเองครับนี่ครับ อันนี้น่ะเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่เนาะครับผมผักคะน้าครับผมกำลังงามมากครับผักกาดเขียวๆครับผมเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะครับ ดูแลสุขภาพทุกคนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหมากบวบจักคราวก่อนนะครับก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขครั้งที่สองเนาะครับ นี่ครับ โอ้หน่วยใหญ่ขนาดเลยเด้อครับผมหมากบวบครับก็เป็นวัตถุดิบพืชเนาะครับผมไว้ได้อ่อมใส่เนื้อใส่หมูเนาะครับครับต้นบักหุ่งก็เต็มต้นเลยเด้อครับผมครับกกนี้มีหน่วยเดียวครับกกพุ่นก็เต็มต้นเลยเด้อครับผมหมากบวบก็เกิดไปอ้อมเลยเด้อครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆยาวๆเนาะครับผมเอาให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ เลขฝันปู่หนองคายครับผม เห็นตัวแดงจึ่งคึงเนาะครับแปดเจ็ดสองตัดเล่นแปดเจ็ดสองเจ็ดสองแปดนะครับผม บนล่างกลับด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องครับก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับผมก็เน้นไปที่แปดเจ็ดแปดเจ็ดสองนะครับผมสามตัวแปดเจ็ดสองตัดเล่นแปดเจ็ดที่ปู่มักเนาะครับเน้นครับปู่ฝันเนาะครับผมเป็นเลขความฝันเด้อครับผมเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับเอาแคปหน้าจอเอาครับผมครับท้ายคลิปนี้ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณปู่ที่ให้แนวทางอู๋นำไชยเด้อครับ ให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับผมร่ำรวยไปนำกัน สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ